สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้ววันนี้คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Escape Mummy Ancient Pyramid นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คุณแม่ด้วยเด้อ โอเค คลิปนี้จะสนุกขนาดไหน ไปดูกันเลย โอเค วันนี้คุณแม่อยู่ที่ เออ น่าจะเป็นใต้พีระมิดหรือเปล่าเนี่ย มีผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูการแต่งตัวของคุณแม่ก่อนนะดีกว่านะคะ วันนี้คุณแม่แต่งตัวเป็นปอบนะคะ <laughs> แต่งตัวเป็นปอบนะคะ เป็นยายแก่นั่นเองเนาะกระพริบตาได้ด้วยนะ เออ คุณแม่กระพริบตาได้ด้วยนะคะ โอเค เขามีไฟฉายแถมมาอันนึงด้วยนะคะ อืม สว่างมากเลยนะคะ สว่างมากเลยนะคะ โอเค ฮะ ผู้ชายคนนั้นเรียกแม่แล้วล่ะ เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมมีที่วาร์ปสองอันเนี่ย ดูซื้อ โอ๊ย พวกเราต้องรีบหาทางออกกันเถอะ นี่มันมีแต่แมงมุม เยอะไปหมดเลย แล้วก็มีใยแมงมุมเยอะด้วย นายต้องออกไปให้ได้นะ โอเค แม่ต้องไปก่อนนะคะ เอ๊ะ แม่ชวนน้องเมย่ามาแล้ว ทำไมน้องเมย่าไม่เข้ามาเนี่ย โอ๊ย โดดลงไปดีกว่านะคะ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยว มีหนามด้วยนะคะตัวนี้ โอ้ หนามว่ายังไงเอ่ย สไปนะคะ S P I K E สไปแปลว่าหนามนะคะ เด็กๆ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ย มันพังตานะคะ ต้องระวังด้วย โอ้ย ยายก็เดินไม่ค่อยไหวเลยนะคะ โอ้ย ระมัดระวังด้วย ดูสิ เขารู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่ โอเค แม่จะระวังตัวนะคะ โอ้ เต็มไปด้วยแมงมุมใหญ่ไปหมดเลยนะคะ ยายแมงมุมเยอะไปหมดเลย โอเค อ้า ไปไหนต่อเนี่ย เอ้า เอ้ย เดี๋ยว มันเป็นมิติว่ายน้ำเหรอเนี่ย ดูซิ โอ้ โอ้ ตายแล้ว ไม่ต้องว่ายน้ำขึ้นไปข้างบนด้วยนะคะ เดี๋ยว เร่งความเร็วก่อน เอ้ย น้ำอะไรสีม่วงวะเนี่ย อันตรายหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย โอเค เซฟก่อน อ้าว ประตูอะไรอ่ะ ลูกศรอ๋อ อ๋อ ทางไปทางโน้น โอเค มีอะไรก็ไม่รู้นะคะ ขั้นอยู่สีเขียวแม่ก็ไม่สามารถเดาได้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นอะไรอ่ะ เขาบั๊กเหรอ ฟีเลอร์ สองศูนย์หนึ่งเก้า นะคะ โอเค มี scope ด้วยนะคะเด็กๆ S O P E scope แปลว่ากล้องส่องทางไกลนะคะ โอเค เอ้ยมีผู้ชายอยู่ ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยตอนนี้เหมือนว่า พลัง พลัง ในตำนานกำลังตื่นขึ้นนะสิ ค้นหากุญแจรีบวิ่งไปกันเถอะประตูอยู่ทางนั้นนะ โอเค โอ้ยเดี๋ยว นั่นมันตัวอะไรอะไฟฉาย ว้าย ไฟฉายส่องไม่ได้ด้วย โอ้ยนั่นกุญแจโอ้ยนั่นไง อ้า โอ้ยไม่ไหวอ่ะอืม ซอมบี้มันดุเกินไปนะคะ มีฟาโรห์นั่งอยู่ตรงนั้นด้วย โอ้ยรีบกดเอากุญแจรีบไปก่อนนะคะโอ้ยมันเดินเร็วมากเลย เปิดประตูหน่อย ไปแล้วนะคะตอนนี้โอเคปิดประตูได้ไหม รีบมาเร็วๆริมบ้าลูบี้นะคะเลิฟบี้นะคะโอเค ไฟฉายไม่ค่อยช่วยแม่เท่าไหร่นะคะอะไรเนี่ย ใครทิ้งอะไรลงมาเนี่ยโอ้ตายละ โอ้ยแม่เดินไม่ค่อยไหวเลยนะคะเพราะว่าหลังโก่มากเลยนะ เป็นเป็นปอบหลังโก่มากเลยนะคะ อันนี้หินลาวาเหรอ โอ้ยเปิดประตูแล้วโอเค ฉันเหมือนว่าฉันจะหลงทางกับกุญแจนะหากุญแจหน่อยแล้ว แล้วมาเปิดประตูด้วย โอเค เขาบอกให้เราไปทางไหนเนี่ย อ่ะทางนี้นะกัน แล้วไปไหนต่อล่ะทีนี้เอา เอาเขาออกมาจากทางนั้นเนอะ เอาแล้วกุญแจล่ะ กุญแจอยู่ที่ไหน เออเดี๋ยวนี่ไง เจอแล้วไปกันเถอะ เดี๋ยวนะประตูอ่ะอ๋อนี่เหรอประตูนี่นะโอเคอุ้ย มีกับดัก สีแดงนะคะดักเราอยู่ อะไรอ่ะ อืม อ้าวซอมบี้มาแล้ว โอ้ตายแล้วซอมบี้โอ้โหวิ่งเร็วมากนะคะโอเครีบไปดีกว่า อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ แท่งอะไรอ่ะ บั๊กเหรอ แปลกๆนะ โอ้ยมืดแล้วเริ่มมืดมองไม่เห็นแล้วต้องเปิดไฟฉายแล้วล่ะตอนเนี้ย มืดมากเลยนะคะแต่อันนี้มันเป็นถ้ำไม่มีแสงเลยนะคะต้องเปิดไฟหน่อยเนาะ ไปทางนั้นเหรอโอเค ฮะ wrong way เดี๋ยวสอนภาษาอังกฤษก่อน W R O N G wrong แปลว่าผิดพลาดนะคะ way W A Y way แปลว่าเส้นทางนะคะ มันหลอกแม่นี่ ชนเลย เขาบอกว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางผิดพลาดหรือทางหลอกนั่นเองนะคะ ถ้าแปลแบบ ง่ายๆแล้วก็แบบทางหลอกหรือผิดทางนะคะ ประมาณนี้เนาะโอเคไป ไปต่อดีกว่านะคะ เฮ้ออะไรเนี่ยโอ้มีหนามอยู่ข้างล่างด้วยต้องระมัดระวังอุ้ยเกือบ เกือบหล่นเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย มีมีทางอื่นอีกเหรอ wrong way รู้แล้วนะโถมาหลอกแม่นะคะ โอเค ตอนนี้ ใยแมงมุมเต็มมากเลย แต่แม่ยังไม่เห็นแมงมุมเลยนะคะ แมงมุมน่าจะตายไปหมดแล้วเนาะภาษาอังกฤษแมงใยแมงมุมว่าไงเอ่ย W E B web นะคะใยแมงมุมนะคะ อันนี้ก็มีเหมือน อะไรอะ โอเค เดี๋ยวเข้ารีบไปกันเถอะก่อนที่ Evil Spirit จะรู้ Wake up แปลว่าตื่นนะคะ แม่แปลผิดเนาะโอเค เอ้า แม่กลายเป็นสไปเดอร์แมนไปแล้วดิ <laughs> โอ้ยขอกลับก่อนนะคะ แม่ไม่อยากเป็นสไปเดอร์แมนนะคะ แม่เป็นปอบอยู่นะคะ ตอนนี้ <laughs> แม่เป็นปอบอยู่นะคะแม่ไม่อยากเป็นสไปเดอร์แมนเด้อ ผิดสูตรนะคะ โอเค อันนี้ห้องอะไรอะ ห้องหมวกฟรีเหรอ ลองใส่ได้ไหมอ้าวลองใส่ได้ด้วยเอา อุ้ยตายแล้ว เล่น obby ด้วยมีหมวกให้ใส่ระหว่างเล่นด้วยนะคะ ใส่ทุกอันเลยนะคะ ฟรี mod นะคะ โอเค save แล้วเนาะ come back to later yo คืออะไรเอ่ย โอเคนะคะ แม่มีหมวกใส่แล้วนะคะ ปอบใส่หมวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เกียมบินแล้ว โอ้ตายแล้ว เมื่อกี้แม่กลายเป็นสไปเดอร์แมนอ๋อมีคนตามมาอยู่นะ เดี๋ยวดูซิ มีใครจอยมาหาแม่ไหมเดี๋ยวแม่ดูซิ เมย่าไม่เห็นมาเล่นกับแม่เลย แม่อุตส่าห์กดชวนเมย่าไปแล้วนะเนี่ย ดูซิ ไหนอะ เดี๋ยวแม่ชวนเมย่าอีกนิดนึงก่อน เนี่ยเมย่าเล่น เอ้าเมย่าเชิญไปแล้วเมย่าไม่เล่นน่ะ เสียใจจังเลย ปกติถ้ารู้ว่าแม่แม่แม่เล่น อะไรนะ Roblox เนี่ย เมย่าเขาจะมาเลยนะคะ แต่แม่ไม่ได้ stream ไงแม่อัดคลิปธรรมดาเนาะ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะกันเนาะ โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย ห้องลาวาเหรอ ทำไมทางมันแปลกๆจังเลยไม่มีทางเดินอื่นแล้วเหรอเนี่ย อ๋อต้องกดตุ่มด้วยนะคะ กดหรือยังเอ่ย แม่กดตุ่มยัง โอ้ยตายละ ไปทางไหนอ่ะอ๋อประตูอยู่นี่โอเค อ้าว แม่กลิ้งเป็นขนมมาแล้วนะคะเนี่ย ท่าไหนอีก โอ๊ยอะไรอ่ะ อันนี้เครื่องประหารชีวิตเหรอ เครื่องประหารชีวิตนะ เอ๊ะแปลกๆจังเลยมันเหมือนคุกเลยนะคะเนี่ย เขาชี้ลูกศรไปทางนี้เนาะแล้วก็ไปทางนี้แหละ เปิดไฟก่อน มืดจะตื่นแล้วค่ะ ตอนนี้ แม่ก็ยังไม่ตายนะครับ มอสก็ยังอยู่เนาะ มีของขายเต็มทางไปหมด โอ้ยผู้ชายคนนั้นอยู่นั่น โอเค โอเค ตอนนี้เราเกือบจะเสร็จแล้วค่ะ แต่ตอนนี้เราต้องหาทางออกอื่นก่อน ไปกดตุ่มสองอันหน่อยได้ไหม เราจะได้เปิดประตูนะ โอเค แล้วต้องไปกดปุ่มสองอันนะคะ โอ้พื้นที่สีชมพูนี้ โอ้ย ตายเลย หมวกมอนไม่หายไปแล้วอะสิ เอ้าทำไมมันปีนขึ้นไม่ได้อะ หรือว่าแม่หลังโก่งเนี่ย โอ้ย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 อะไรเนี่ย โฆษณาบางแม่นะคะ เอ้าทำไมแม่ปีนไม่ได้อะรอบเนี้ย เอ้าทำไมคนนั้นเขาปีนได้อะ อึ๊บ เนี่ยมันปีนไม่ได้ โอเคนะคะ ตอนนี้แม่ก็ได้เปลี่ยนตัวเป็นผีเสื้อแสนสวยน่ารักวิ้งวิ้งแล้วนะคะ โอเค ไปกันเลย มันน่าจะบั๊กนะคะ แม่ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ด่านอันนี้มันบั๊กหลายอย่างเลยนะคะ โอเค ตอนนี้แม่ก็กลายร่างจากปอบเป็นผีเสื้อแสนสวยวิ้งวิ้งแล้วนะคะ โอ้ยอะไรเนี่ย กดปุ่มอันนี้อันที่อันอันแรกใช่ไหม โอเค อ๋อแล้วเราไปห้องนั้นต่อนะคะ โอเค อึ๊บ เฮ้ยแม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันบั๊กกันนะ อืม นายทำให้ฉันบั๊กนะเนี่ย โอเค ไปห้องไหนต่อเนี่ย ห้องนี้แหละนะ โอเค กลายเป็นผีเสื้อแสนสวยอีกแล้วนะคะ โอเค ประตูนี้เปิดแล้วเรียบร้อยแล้ว โอเค อ่า แล้วต้องไปประตูนั้นนะคะ โอ้ ประตูนั้นเปิดแล้ว โอเค เสียดายมากเลย โอ้ นี่มีมอดด้วยนะคะ ใส่มอดก่อน โอเค อันนี้น่ารักละ โอเค จากปอบเป็นผีเสื้อแสนสวยแทนเนาะ อืม อ๋อเปิดประตูอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ โอ้เราออกมาข้างนอกแล้ว เราออกมาข้างนอกปิดเอาเดี๋ยว ข้างหน้าเป็นลาวาเนี่ย ว่าตายแล้วผีเสื้อแสนสวยต้องบินให้ได้นะคะเนี่ย อ๋อ ลาวาแดงเต็มไปหมดเลย อ๋อ มีจุด save ด้วยนะคะ ดีอยู่นะเนี่ย อืม ถ้าไม่มีจุด save นี่แม่แย่เลยนะคะเนี่ย อึ๊บ โอ้ประตู เอ๊ะ ตอนนี้อยู่ที่อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ไอ้ดูเหมือนว่าเขาจะมีพลังมากมายเลยนะ ช่วยด้วย โอเค โอ้นั่นไง ฟาโล โอ้ตายแล้ว แม่มีปืนเลเซอร์สีเขียวด้วยนะคะอ่ะทำไมมันไม่เดินมาล่ะ ดีแล้วมันไม่เดินมา โอ้มันติดแขนนะคะ แขนมันติดต้นไม้ ต้นมะพร้าวเนาะ ต้นมะพร้าว ภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ย C O C O N U T Coconut นะคะ แปลว่ามะพร้าวเนาะ เป็นลูกเนาะมะพร้าวนะ แต่ถ้าเป็นต้นมะพร้าวเนี่ย โอ้เขามี meteor ด้วยนะคะ มีอุกกาบาตด้วยเนาะ เอ่อ ต้นไม้ภาษาอังกฤษว่ายังไงเอ่ย T R W E นะคะ E สองตัวเนาะ tree คือต้นเดียวนะคะ แต่ถ้ามีหลายต้นให้เติม S เนาะ trees แปลว่าต้นไม้นะคะ หลายต้นเนาะ แม่เติม S เมื่อกี้ โอเค อุ้ย อุกกาบาตตกใส่หัวแม่แล้ว แต่ดีแล้วมันไม่เดินมานะคะ เพราะว่า skill มันเยอะเนาะ มันมีทั้งกระทืบพื้น มันมีทั้งอุกกาบาตนะคะ ไหนจะเดินมาตีเราประชิดด้วย ให้มันออกมาหน่อย ให้มันได้มี โอ้ยมันเดี๋ยวนะ มันมี barrier มีโล่ด้วยนะคะ เนี่ยมียิงสะท้อนด้วย ออกมาสิ ออกมา ออกมาสิ โอ้ย แกจะไม่ปล่อยต้น ต้นมะพร้าวเลยเหรอ แกรักต้นมะพร้าวขนาดนั้นเลยเหรอ นั่นแกก็ต้องโดนยิงนะ อ้ายอุกกาบาตลงมาแล้ว อ้าย จะตายแล้วอีกนิดเดียว โอ้โห เลือดห้าพันเลยเหรอ โอ้ย มัมมี่หด เหลือแต่หัวออกมาแล้ว เฮ้ แม่ชนะเรียบร้อยเลยนะคะ ยิงได้ไหม โอเค ประตูทางนั้นเปิดแล้วรีบไปดีกว่านะคะ ยินดีด้วยพวกเรา คุณหยุดฟาโรห์ได้แล้ว โอเค เขาบอกว่าแม่หยุดฟาโรห์ได้แล้วเนาะ อะไรเนี่ย โอ้เรียบร้อยแล้วเหรอ จบเกมแล้วสินะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันทำให้เราลอยขึ้นได้เนาะ โอเค เดี๋ยวนะมีห้อง วี ไอ พี ด้วยเนี่ย เข้าไปได้ไหม อ๋อ มันมือ มันมีอย่างอื่นด้วยนะคะ แต่ให้ซื้อ วี ไอ พี ด้วยต้องสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux แม่ไม่ไหวเนาะ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ บันไดเหรอ เดี๋ยวนะปืนเลสโอ้นั่นไง เออส่วนอื่นของด่านนะคะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวแม่ขึ้นไปข้างบนก่อนโอ้พระอาทิตย์แดดแรงมากเลยนะคะ อ๋อนี่ไงเรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวแม่จะกระโดดนะคะนับพร้อมกันนะคะ สามสอง หนึ่งเปิดไฟฉายก่อน ไปได้ อ้าวไม่ตื่นเต้นเลยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ อะไรอ่ะอันนี้ทำไมมันหมุนตามแม่ล่ะ อ๋อ น่ากลัวอยู่นะ อันนี้คืออะไรอ่ะ spawner คืออะไรวะ spawner จุดเกิดเหรอ อ๋อ อ๋อ จุดเกิดรถนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถผีสิงอะรถ drift เองได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้ยรถโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถรถขับเองได้ด้วยนะคะเนี่ย โอเค อืมมีพื้นที่ให้เราขับรถในพื้นที่ทะเลทรายด้วยนะคะโอเค โอ้ก็ขับได้จริงอยู่นะเนี่ย โอเครถลอยได้ไหมเดี๋ยวแม่ลอง test ซิ อ้าวรถลอยไม่ได้เหรอ ปิ้วอ๋อมันลอยได้แค่นี้ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะด่านนี้นะคะสนุกมากเลยนะคะ จากเป็นปอบกลายเป็นผีเสื้อไปแล้วเนาะโอเคคลิปหน้าแม่จะไปเล่นเกมอะไรฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้คุณแม่ด้วยนะคะ รักเด็กๆทุกคนนะคะ อะไรอ่ะ อ๋อมี item อุ้ย มี item พิเศษให้ด้วยอ่ะ อันนี้คือคาถาอะไรอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว คาถาอะไร ทำอะไรไม่ได้เลย คนนั้นไปไหนแล้ว ลองคาถากับคนได้ไหม มีมนุษย์ไหม ไม่มีเหรอ ทำไมมันให้ save หลายอันจัง เอ๊ะคาถาอะไรวะเนี่ยไม่รู้จักเลยนะคะโอเค ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเย้